กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปด ประจำเย็นวันอังคารที่สี่ เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สองร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรค่ะ วัดบ้านจานค่ะ รายการที่สองนะคะ สองร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ปีสองห้าสองแปดนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ห้านะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ รายการที่หกนะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะปีสองห้าสามสองค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอค่ะรายการที่แปดนะคะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน รุ่นหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะรายการที่เก้า พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบเป็นพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นเศียรพ่อแก่นะคะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะปีสองห้าหนึ่งสองค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อผางรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะปีสองสี่แปดสองนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาค่ะรายการที่สิบสี่นะคะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะคะ หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะรายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ฝังตะกรุดหน้าหลังนะคะพี่ๆค่ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุดหน้าหลังนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบ พิมพ์หน้าฝรั่งฐานสูงนะคะ หลวงพ่อทบค่ะ รายการที่สิบเจ็ด สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆค่ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะ พระปิดตาเนื้อไม้แกะค่ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ค่ะ ด้านหลังมีตะกรุดนะคะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ